TunePocket dot com.
สวัสดีครับ พบกับรายการกีฬาหามาเล่านะครับ โดยผมธนพลสมนึกครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเล่าในเรื่องของของกีฬาชนิดอื่นกันบ้างครับ ที่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นกีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล หรือ อีสปอร์ต ครับ กีฬาที่ผมพูดถึงวันนี้ก็คือกีฬาสนุกเกอร์ครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่คอกีฬาสนุกเกอร์ครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่หรือคนที่ไม่ได้ดูเนี่ยก็ต้องรู้จักชื่อของ เอฟ นครนายกครับ ที่ทุกครั้งมีข่าวขึ้นมาเขาก็จะได้คว้าแชมป์ต่างๆนานา ซึ่งยอมผมยอมรับเลยครับว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่กีฬาไม่ใช่คอแฟนของกีฬาสนุกเกอร์สักเท่าไหร่ครับ ก็ดูไม่เป็นแต่ว่าผมนั้นชื่นชอบครับ เวลาได้เห็นคนไทยไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแบบนี้ครับ ก็รู้สึกภูมิใจแทนเขาแล้วก็ได้ตามอ่านประวัติของเขาครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นก็ได้ศึกษาประวัติของเขาเลยอยากจะมาเล่าให้เขาฟังครับ เพราะว่าตัวประวัติของเอฟนครนายกนั้นน่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าตัวเขาเองนั้นเส้นทางที่ผ่านมาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคต่างๆนานาในวันที่กีฬาสนุกเกอร์ยังไม่ได้รับการส่งเสริมเท่าที่ควรหรือคือหรือจนกระทั่งปัจจุบันเองก็ยังไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนในแบบที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ ซึ่งบางครั้งตัวเขาเองก็ต้องออกเอง ค่าใช้จ่ายเองอะไรเอง และเงินรางวัลต่างๆนานาก็ไม่ค่อยมีสปอนเซอร์นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของเขากันนะครับ เอฟ นครนายกหรือเทพชัยยาอุ่นหนู เขาเป็นชาวจังหวัดนครนายก โดยเอฟ นครนายกเกิดวันที่ สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันตัวเขาอายุ สามสิบสาม ปีครับ เอฟ นครนายกเริ่มต้นเล่นสนุกเกอร์อาชีพตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง เอฟ นครนายกเคยสร้างชื่อเป็นผู้ชนะการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์สมัครโลก สองพันแปด ห้า เอฟ นครนายกเองเคยได้เหรียญเงินในซีเกมที่นครราชสีมาเมื่อปี สองพันเจ็ด เอฟ นครนายกยังเคยได้เหรียญทองแดงครับในการแข่งขันเอเชียนเกมกวางโจวประเทศจีนเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยเอฟ นครนายกนั้นเริ่มต้นจากการเริ่มต้นในความชอบกีฬานี้จากการที่ตัวเขานั้นได้ไปดูพี่ชายครับที่เล่นสนุกเกอร์โดยโดยข้างๆบ้านของเขานั้นเป็นโต๊ะสนุกครับ โดยหลังจากเลิกเรียนทุกวัน ตัวเขาก็จะไปนั่งดูพี่ชายเล่นเสมอ โดยนิสัยของเด็กชายเอฟนั้นเดิมทีครับ เขาเป็นคนชอบลักจำและเรียนรู้ด้วยตัวเอง เวลาที่โต๊ะสนุกเนี่ยเขาปิดไฟแล้วเนี่ย ตัวเขาก็จะไปจับคิวราวมาแทงครับ และจดจำท่าทางของ ของนักแทงต่างๆ โดยเขาเรียนรู้ตั้งแต่อายุ สิบสาม จนถึงอายุ สิบเจ็ด ก็มาก็ได้มาลงแข่งขัน ซึ่งในช่วงที่เขาเข้ามาในกรุงเทพครั้งแรกเนี่ย ค่อนข้างจะขัดสนและ ซึ่งพูดไปว่าเพราะว่าฐานะทางบ้านของเขานั้นค่อนข้างจะยากจนครับ ตอนที่ทางสมาคมสนุกเกอร์เนี่ยได้เรียกเขาไปเก็บตัวที่ศูนย์ เขาเองก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายที่จะมากรุงเทพเลยครับ โดยซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเขาโชคดีมากครับ ที่ได้น้าที่รู้จักกันที่โต๊ะสนุก เป็นคนขับรถมาส่งครับ และน้าเองเขาก็ได้ทิ้งเงินไว้ให้กับเอฟเป็นค่ากินถึง สองพัน บาท ซึ่งรวมๆแล้วตอนนั้นเขามีเงิน สี่พันห้าร้อย บาทครับ มันเลยทำให้เขาต้องไปเลยทำให้เอฟนครนายกต้องประหยัดมากๆครับ ซึ่งตัวของเอฟหลังจากได้เล่ามาเขาก็เองก็หัวเราะครับ และเขาก็ยังงงอยู่เลยว่าตอนนั้นตัวเขานั้นใช้ชีวิตมาได้ยังไงด้วยเงิน สี่พันห้าร้อย บาท พอได้มาอยู่ในกรุงเทพสัก สี่ถึงห้า ปีครับ ตัวเขานั้นก็ได้เริ่มเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องหลายๆคนครับ ไปติดทีมชาติเยาวชนโลกแล้วอะไรแล้ว แต่ตัวเขานั้น ก็ยังย่ำอยู่กับที่ครับ มันเลยทำให้เขาท้อแท้ใจครับว่า ทำไมเราเองก็ฝึกฝนมานาน ทำไมเราถึงยังไม่เก่งเขาสักที ที่มันยิ่งครับ แต่จากการที่เขาคิดแบบนั้นมันทำให้เขายิ่งมีแรงผลักดันครับ และเขาก็กระตุ้นตัวเองอยู่เสมอ จน รายการแรกมาได้มาถึงครับ เขาได้สิทธิ์ไปลงเล่นการแข่งขันชิงแชมป์สมัครเล่นโลกครับ โดยตอนนั้นเขาได้ไปกับคุณต๋องสิทธิ์ฉ่อยครับ และเขาก็คว้าแชมป์มาได้ หลังจากนั้นชื่อเสียงของเขาเองก็โด่งดัง และได้โอกาสได้ไปเล่นในหลายๆรายการครับ โดยเขานั้นได้เผยเคล็ดลับใน การ ทำให้ตัวเองมีไฟและปลุกแรงกระตุ้นให้ตัวเองด้วยว่าเขานั้น คุยกับตัวเองเสมอครับว่าเราจะอยู่ ยืนอยู่ตรงไหนในกีฬาสนุกเกอร์ เอาจุดมุ่งหมายนั้นที่เราจะไปเป็นแรงผลักดันครับว่าเราจะต้องไปถึงมันให้ได้ และเราก็จะทำมันได้ครับ เอฟนครนายกได้กล่าวไว้นะครับ และนี่ครับคือเรื่องราวที่ดีครับที่ เป็นตัวอย่างที่ดีครับของนักกีฬาที่เยาวชนหรือคนเล่นกีฬาของเราควรเอาเป็นแรงบันดาลใจใน ชีวิตครับ ซึ่ง ขณะนี้เองเอฟนครนายกก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษครับ แทงใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษครับทำการแข่งขันครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ซึ่งเราชาวไทยเองก็ให้กำลังใจครับ เขาได้ไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ดูบ้างไม่ดูบ้างครับ <laughs> เพราะว่าดูไม่ค่อยเป็นแต่ว่าก็เอาใจเชียร์ครับผม ซึ่งวันนี้กีฬาหามาเล่าก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใด ชอบชอบในคอนเทนต์หรือ ต้องการจะ รับชม อี พี อื่นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ เพราะที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีเรื่องเล่าครับ สวัสดีครับ
Tune Pocket dot com.